จะสองพี่น้องไปเด็ดนะ สองพี่น้องไปเด็ด
อ๋ออย่างนั้นได้อยู่เนาะ
ตอนนี้พี่น้องยืมนะที่เหลือไอ้รอบตรงกันอ่ะ ไอ้รอบแรกมันหักเข่ากันอ่ะ
เล็งไม่ตรงเหรอ มาเลยมาเลยตรงมาเลย อะไรอะพี่ ฮะ เดี๋ยวพี่ทูนแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง พอป่ะ ได้ป่ะ ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงแล้วตรงเลย ตรงเลยตรงแล้วตรงแล้ว ติดต้องเอาล้อออกว่ะพี่ทูน ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มันติดแล้ว พอ
เลือกเอาออกก่อน
เดี๋ยวล้อก่อนพี่
อย่ากลัวอย่ากลัวครั้งแรกก็เป็นนี่แหละ
น่าจะใกล้เคียงว่ะพี่ทูนมันสูงเนาะ
เฮ้ยสูงอ่ะตาสูงไม่เป็นไร ตาสูงอ่ะเดินหัวแย่ลงนู่น
เดี๋ยวเขาถอยหลังเขาเนาะ
ใช่ถอยหลัง
แต่ลองดูก่อนติดป่ะ แต่ใกล้เคียงว่ะน่าจะได้ ใกล้เคียงอ่ะพี่ทูนเขามาในนี่ว่ะ อ่ะลองดูก่อน
พอดีมันยืนอยู่มันตะเกียบพอดี
เบาๆนะเรื่อยๆ
มาเลย ใช่ลุง
โดนว่ะพี่ทูนไม่ได้ โดน
โอ้หัวยาดูไว้หา ให้ ล้วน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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ทูนแทงไปนู่น
ผ่านนี่ผ่านเนี่ยผ่านนี่ผ่านเรียมด้วยเดี๋ยวมา ใส่รอกัน
เจ้าค่ะ
โหคนขับน่าจะขับเร็วว่ะเพราะ306ด้วยอ่ะพี่ทูน ปี๊ดมาเลยอ่ะ
มันก็มาเรื่อยๆนะ
มาเรื่อยเลย
ไม่ได้รีบ ฝนมันตก รถที่บ้านเนี่ยแต่ว่าผมก็ ทำงานในบริษัทด้วยไง
ม้วนเลยม้วนเลยม้วนเลย
อ๋อก็ดีนะพี่เนาะไม่ต้องไปรับตรงอื่น
มานี่ก็ทำหางไว้ลากแมคโครเขานั่นแหละ ก็ลากไปลากมาอยู่นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อแมคโครเขาเองเลยใช่ไหมพี่
ใช่แมคโครของบริษัทเอง
บริษัทเอง เขาว่าเกี่ยวกับทำเรือไม่ใช่เหรอพี่ใช่ไหม
มาก่อนมาก่อนเลยได้ตั้งลำไม้ได้
อ่า
ทำมาก่อนทำมาก่อน
มันมีหลายอย่าง
ตั้งลำไม้
อ๋อหลายอย่างด้วย
ครับ
คิดว่าสะดุดพ่อ
ทำมาก่อนทำมาก่อนได้ตั้งลำไม้ทำมาทำมา
เออดี
ทำมาก่อนได้ตั้งลำไม้ ตรงนั้นแนวตรงนี่เลยนะ
คิดว่าจะสะดุด
เขาทองขยับไปได้แล้ว มันถอยแย่เดียว
ขายแยกขายแยก
ธรรมดาพุทธหางเขาขับ
มันค้ำอะไรค้ำเครื่องหรือค้ำอะไร
ค้ำท้าย
ขึ้นไม่ได้เลยอ๋อแล้วถอดล้อออกมาก็ค้ำ
มัน ไม่ได้ค้ำ
หรือว่าต้องให้หัวมันต่ำเกินแล้วมันน่ามาเป็น
กระไดเขาไอ้นี่ไง
แบบถอยเซียวไง ถอยเซียวคือที่แหละเอาหัวทิ่มลงคอ
ทีหลังเอาแบบนี้มาด้วยที่มีหิ้วไอ้เนี่ยเย็บอะที่มีที่ยกอะ
เอางั้นเลยเหรอ
ลุงต๋อง พ่อสะดุดอ่ะ
เออดิอยู่วังใครไม่รู้
ฮะ
อยู่วังใครไม่รู้
ตรงปะตรงแล้วตรงแล้วพอปะ กระไดลงไม่ได้นะ
อย่าอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดนึงเดินหน้าเอาหัวออกนู่นเลยหัวขวา นั่นแหละเดี๋ยวตรงเลยสวยงาม
ไอ้ล้อนะไอ้รูนะมันใหญ่ล้อมันจะปีนขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยมันลงไปดี
กว้าง ฮะ
มันขึ้นตะเข็บ
เหรอ
ขึ้นตะเข็บ
แต่มันมี3 ล้อ
เออมีสามรอบมันขึ้นตะเข็บพอดี
ถ้ามันมีล้อเดียวก็แย่หน่อย
มันมีรถเดียวก็แย่นะ
เออ
แย่ลงได้เลยขับไม่ได้
ไอ้คันนี้กี่ล้อเนี่ยคันนี้มีกี่ล้อนับดิ
หันหน่อยหันหน่อยหันหน่อย
ครับพี่น้อยครับน้อยครับน้อย
เอ๊ะเอ๊ะหักเองหักเองหักเอง หน่อยหน่อย หักเองหักเอง
พอ เดี๋ยวแทงยางแตก
ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยดันให้ดูหน่อย
พอแล้ว
ขอเอ็งค่อยดันหัวหน่อยนะ
ไอ้หลบดึงความนู่น
พอดีล้อเลย
จะได้ติดกอปืน
ดังว่าว ดังว่าว